พรุ่งนี้จ็อกกิ้งเรื่องเธอชอบถ้าเธอจ็อกกิ้งพรุ่งนี้เธอชอบเรียกอะไร พรุ่งนี้อ่ะแล้วจ็อกกิ้งอ่ะ จ็อกกิ้ง จ็อกกิ้ง BTS นะไม่ใช่ M จ็อกกิ้ง MRT นะไม่ใช่ BTS นะ พยายามอย่าพิมพ์นะพิมพ์เป็นตัวหนังสือพยายามพิมพ์เป็นตัวหนังสือเนาะ อย่าพิมพ์เป็นตัวหนังสือ หนออึงอหนึ่งอะอะไรแบบเนี้ย8เนาะ6ใครชอบบ้างชอบ6ชอบไหม สวัสดีท่านนายกป้อมด้วยค่ะท่านนายกป้อมปากพนัง สวัสดีด้วยค่ะไหนไปไหนแล้วท่านนายกป้อมฉัน วันก่อนไปดูไลฟ์สดของท่านนายกป้อมอยู่ส่งดอกกุหลาบให้ 70,000 ดอกไม่มีใครเห็นท่านนายก ช่องพี่วันนั้นด้วยที่แกชอบทำกับข้าวอ่ะท่านนายก MRT จ็อกกิ้ง MRT อ่ะBTS เราไม่ว่ากันนะ84นะไม่ผิดหวังแน่ไม่จุรี จุรีเธอลูกคนเดียวเหรอ โอ้ พี่น้องฉัน2 คนฉันมีน้อง2 คน หมดเรียบร้อยแล้วนะ ใครชอบ6บ้างชอบ6